คำเตือน คลิปนี้เหมาะกับเด็กๆอายุ 9 ปีขึ้นไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูตาลที่ครูตาลจะมาสอนการบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะก็คือเอาเศษส่วนบวกจำนวนคละนั่นเองนะคะ แล้วในหัวข้อนี้ครูตาลจะสอนนักเรียนทำโจทย์ปัญหาการบวกลบเศษส่วนจำนวนคละด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย
หาผลบวกของ1ส่วน2บวกด้วย2เศษ1ส่วน4วิธีทำ1ส่วน2บวกอยู่กับ2เศษ1ส่วน4ให้นักเรียนเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนถึงจะบวกกับตัวเศษส่วนทางซ้ายมือได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาบวกกันเลย นักเรียนต้องสังเกตตัวส่วนก่อนว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยังนะคะ ถึงจะเอาตัวเศษบวกกันได้อะมาดูวิธีทำเปลี่ยนเศษจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน วิธีทำเอาล่างคูณกลางบวกบน ล่างคูณกลางบวกบน จะได้ว่า4คูณ2เป็น8 8บวก1เป็น9ได้9ส่วน4บวกกันได้เลยไหมคะ ยังบวกกันเลยไม่ได้นะคะ จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ด้วยการเอา2คูณเข้าไปทั้งบนและล่าง2คูณ1ได้2 2คูณ2เป็น4บวกอยู่กับ9ส่วน4ทีนี้เอาตัวเศษบวกกันได้แล้วค่ะ9บวก2เป็น11จะได้11ส่วน4 11ส่วน4เป็นเศษเกินจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ท่องสูตรคูณไปค่ะ4อะไรได้11 4 1 4 4 2 8 4 3ไม่ได้นะคะ เพราะ4 3มันได้12มันเกิน เพราะฉะนั้นจะได้แค่4 2 8 8ขาดอีกเท่าไหร่จะได้11 8แล้ว9 10 11ขาดอีก3นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเศษ3ส่วนด้วย4นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ2ของครูนะคะ จะตอบ2เศษ3ส่วน4นั่นเองค่ะต่อไปนะคะจำนวนคละบวกอยู่กับเศษส่วน ให้เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ จะได้ว่า3เศษ4ส่วน5ลบ3ส่วน10เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เอาล่างคูณกลาง บวกด้วยตัวบน5คูณ3เป็น15 15บวก4เป็น 19 จะได้ 19 ส่วน 5 ลบอยู่กับ 3 ส่วน 10 5 ทำยังไงให้เท่ากับ 10 คะ ก็คูณ 2 เข้าไปที่ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนั่นเองค่ะ 19 คูณ 2 19 คูณ 2 ได้ 38 ส่วนด้วย 10 ลบอยู่กับ 3 ส่วน 10 38 ลบ 3 เอาตัวเศษลบกัน 38 ลบ 3 เหลือ 35 ส่วนด้วย 10 เปลี่ยนเป็นจำนวนคละค่ะ เพราะว่าที่เราได้มาเป็นเศษเกิน 10 อะไรได้ 35 คะ 10 1 10 10 2 20 13 30 นะคะ เอาใกล้เคียง 13 ได้ 30 ขาดอีกเท่าไหร่ได้ 35 ขาดอีก 5 นั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย 10 แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า 5 ส่วน 10 สามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีก ด้วยการเอา 5 หาร 5 หาร 5 ได้ 1 5 หาร 10 ได้ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 3 เศษ 1 ส่วนด้วย 2 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ดูข้อต่อไป จงแสดงวิธีทำ เราจะเห็นว่ามีวงเล็บ 1 ส่วน 2 บวกอยู่กับ 4 เศษ 1 ส่วน 2 แล้วก็วงเล็บปิด ลบอยู่กับ 2 เศษ 3 ส่วนด้วย 4 วิธีทำไม่ยากให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนะคะ เวลาเราเจอวงเล็บทุกครั้งในโจทย์ของคณิตศาสตร์ให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ จากโจทย์ 1 ส่วน 2 บวก 4 เศษ 1 ส่วนด้วย 2 ลบอยู่กับ 2 เศษ 3 ส่วน 4 จะได้ว่า 1 ส่วน 2 บวกอยู่กับ 4 เศษ 1 ส่วน 2 ให้เปลี่ยนเป็นเศษเกินนะคะ เอาล่างคูณกลางบวกบน 2 คูณ 4 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 ก็จะได้ 9 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วลบอยู่กับ 2 เศษ 3 ส่วน 4 2 เศษ 3 ส่วน 4 ในที่นี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นเศษเกินเลยนะคะ จะได้ง่าย เอา 4 คูณ 2 แล้วก็บวก 3 4 1 4 4 2 8 8 บวกอีก 3 เป็น 8 แล้ว 9 10 11 8 บวกอีก 3 เป็น 11 ส่วนด้วย 4 นะคะ ต่อไปทำในวงเล็บอีกนะคะ1ส่วน2บวกด้วย9ส่วน2มีค่าเป็น10ส่วน2นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลบอยู่กับ11ส่วน4ทันไหมคะ ต่อไปเราจะเห็นว่าตัวส่วนมันยังไม่เท่ากันเลย เพราะว่าตัวส่วนทางซ้ายมือเป็น2ทางขวามือเป็น4ทำตัวส่วนให้เท่ากันด้วยการเอา2คูณ2เวลาคูณก็ต้องคูณเข้าทั้งตัวเศษและตัวส่วนทุกครั้งนะคะ10คูณ2ได้20ส่วนด้วย4ลบอยู่กับ11ส่วน4 20ลบ11เหลือ9จะได้9ส่วน4แต่ยังตอบเลยไม่ได้เพราะว่า9ส่วน4เป็นเศษเกินจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ก็ท่องสูตรคูณย้อนกลับไปค่ะ4อะไรได้9 4 1 4 4 2 8นะคะ4 2 8ขาดอีก1จะได้9นั่นคือตัวเศษจะได้2เศษ1ส่วนด้วย4เสร็จแล้วค่ะนักเรียนก็ไปเขียนตอบ2เศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้ตั้งใจฟังนิดนึงนะจงแสดงวิธีทำ3ส่วน4บวกวงเล็บเปิด3เศษ4ส่วน5ลบ2เศษ3ส่วน10วงเล็บปิด3ส่วน4บวกอยู่กับวงเล็บ3เศษ4ส่วน5ลบ2เศษ3ส่วน10เวลาเราเจอวงเล็บนะคะในโจทย์คณิตศาสตร์ให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในวงเล็บเนี่ยเป็นจำนวนคละเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้ว่า3ส่วน4บวกอยู่กับ เวลาเปลี่ยนเป็นเศษเกินให้เอาตัวล่างคูณตัวกลางบวกด้วยตัวบนนะ ทำทั้งสองจำนวนนะคะก็จะเป็น5คูณ3ได้15 15บวก4เป็น19ส่วน5นั่นเองนะคะเสร็จแล้วลบอยู่กับเอา10คูณ2แล้วก็บวกด้วย3 10คูณ2เป็น20 20บวก3เป็น23ส่วนด้วย10นั่นเองนะคะเสร็จแล้วยังบวกกันเลยไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เอา5คูณ2เอา19คูณ2ด้วยนะคะจะได้ว่า3ส่วน4บวกอยู่กับ19คูณ2เป็น30 8 นะคะ 38 ส่วน 10 ลบ 23 ส่วนด้วย 10 ลบกันได้แล้ว เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้ว จะได้ 3 ส่วน 4 บวกอยู่กับ38 ลบ 23 เหลือ 15 15 ส่วน 10 แต่ทีนี้ 3 ส่วน 4 บวก 15 ส่วน 10 เลยยังไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทำส่วน 4 ให้เท่ากับ 10 นะคะ มีอะไรคูณ 4 ได้ 10 บ้างไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าระหว่าง 4 กับ 10 เนี่ยนะคะ มันจะต้องมีเลขเลขหนึ่งที่คูณไปแล้วแล้วมันได้จำนวนเดียวกัน เช่น เอา 4 คูณ 5 ได้ 20 10 คูณ 2 ก็ได้ 20 นะคะตัวอย่าง เอา 4 คูณ 5 3 คูณ 5 ด้วย 10 คูณ 2 15 คูณ 2 ด้วย ก็จะได้ว่า 5 คูณ 3 เป็น 15 4 คูณ 5 เป็น 20 ตรงนี้เครื่องหมายบวกนะคะ บวกกันกับ 15 คูณ 2 เป็น 30 ส่วนด้วย 10 คูณ 2 ได้ 20 เป็นยังไงตัวส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหมคะ พอตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาตัวเศษบวกกันได้เลย 15 บวก 30 ได้ 45 ส่วน 20 นั่นเองนะคะ 45 ส่วน 20 ตอบเลยยังไม่ได้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเศษ มันไม่ใช่ขอโทษ ยังตอบเลยยังไม่ได้นะคะ จะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อน โดยทำดูนะ 20 คูณอะไรได้ 45 20 1 20 20 2 40 นะคะ ขาดอีก 5 จะเป็น 45 ก็จะได้2เศษ5ส่วน 20 นั่นเอง แต่ยังตอบเลยไม่ได้นะ เพราะว่า5ส่วน 20 ที่นักเรียนเห็นยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ จะต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ ด้วยการเอา 5 มาหาร 5 1 5 5 4 20 เพราะฉะนั้นจะได้2เศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ไปตอบ2เศษ1ส่วน4นะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างยากไหมคะ ต่อไปไปพบกับ คำถามนะคะ จงหาคำตอบ2เศษ3ส่วน10บวกอยู่กับ1เศษ3ส่วน5เสร็จแล้วลบกับ3ส่วน4ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะ อย่าลืมทำในวงเล็บก่อนนะคะ ต่อไปโจทย์ปัญหา การบวกลบเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองมาดูกันค่ะ อ้อซื้อน่องไก่1/2กิโลกรัม เสร็จแล้วซื้อผักคะน้า3/10กิโลกรัม ต่อด้วยซื้อกุ้งแห้ง2/5กิโลกรัม สิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างนี้มีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัมคำว่ารวมกันกี่กิโลกรัมก็คือเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เอา1/2กิโลกรัมบวก3/10กิโลกรัมแล้วก็บวกด้วย2/5กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วบวกกันได้เท่าไหร่ มาดูค่ะ ขั้นแรกเลยทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะมันจะมี2มี10แล้วก็มี5ทำตัวส่วนให้เท่ากับตัวส่วนที่มากที่สุดนะคะมากที่สุดของอันนี้เป็น10เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่า2คูณอะไรได้10 2คูณ5เนาะ1ก็ต้องคูณ5ด้วย5คูณ2 2ก็ต้องคูณ2ด้วยโอเคอ่ะก็จะได้ว่า1/2คูณ5/5บวกอยู่กับ3/10บวกอยู่กับ2/5คูณ2ส่วนด้วย2กิโลกรัม เสร็จแล้วพอคูณกันนะคะก็จะได้5/10บวกอยู่กับ3/10แล้วก็บวกอยู่กับ4/10นั่นเองได้เท่ากับ5บวก3บวก4เป็นเท่าไหร่คะ5บวกด้วย3บวกด้วย4เป็น12นั่นเองค่ะจะได้12ส่วนด้วย10 12ส่วน10ยังไม่ใช่ คำตอบนะคะเพราะว่าเป็นเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนคละก่อน ก็ท่องสูตรคูณย้อนไปค่ะ10อะไรได้12 11 10นะคะใกล้เคียงสุดเนาะเหลือเศษ2ส่วนด้วย10แต่ยังตอบเลยไม่ได้จะสังเกตเห็นว่า2ส่วน10สามารถ ตัดทอนได้อีกเอา2หารค่ะ2 1 2 2 5 10เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ1เศษ1ส่วนด้วย5นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอเข้าใจไหมคะ ต่อไปตัวอย่างที่2ค่ะ ศิวกรมีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนัก ขอโทษค่ะ ศิวกรมีน้ำหนัก 71 เศษ3ส่วน 10 ลบกับน้ำหนักที่ลดลงนะคะ ก็คือ5เศษ4ส่วน5กิโลกรัม เพราะนั้นศิวกรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เรามาคิดไปพร้อมกันค่ะ 71 เศษ3ส่วน 10 นะคะ เปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนด้วยการเอาล่างคูณกลางบวกด้วยบน 10 คูณ 71 เป็น 710 710 บวก 3 เป็น 713 นะคะ แล้วก็ส่วนด้วย 10 นั่นเอง ลบอยู่กับ 5 คูณ 5 บวก 4 นะคะ ได้ 29 ส่วนด้วย 5 กิโลกรัม ต่อไปเอามาลบกันเลยยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน ทำให้เท่ากับ 10 นะคะ ด้วยการเอา 5 คูณ 2 29 ก็ต้องคูณ 2 ด้วย จะได้ว่า 713 ส่วน 10 ลบอยู่กับ 29 คูณ 2 ได้ 58 ส่วน 10 713 ลบอยู่กับ 58 นะคะ เหลือเท่าไหร่อ่ะ มาคิดข้างๆได้เลย 713 ลบ 58 3 ไปยืม 1 มานะคะ เหลือ 0 นะคะ 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 8 เหลือ 5 0 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืม 7 มากลายเป็น 10 นะคะ 7 ก็เหลือ 6 10 ลบ 5 ได้ 5 ดึง 6 ลงมาเลย เพราะฉะนั้น 713 ลบ 58 นะคะ จะได้ 655 655 ส่วน 10 เป็นเศษเกิน เป็นเศษเกินยังตอบเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ ก็จะได้ว่าศิวกร มีน้ำหนัก เปลี่ยนจาก 655 ส่วน 10 เป็นจำนวนคละเอา 10 ค่ะ คูณอะไรได้ 655 ค่ะ 10 คูณ 65 นะคะ ได้ 650 เหลือเศษ 5 ส่วน 10 นั่นเองค่ะ แต่ยังตอบเลยไม่ได้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า 5 ส่วน 10 ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนด้วยการเอา 5 มาหารจะได้ 5 1 5 5 2 10 ข้อนี้นะคะจะตอบ 65 เศษ 1 ส่วน 2 กิโลกรัมนั่นเอง ก็จะตอบได้ว่าศิวกรมีน้ำหนัก น้ำหนักปัจจุบันของเขานะคะที่เขาลดลงไปแล้ว5เศษ4.5 กิโลกรัมก็คือ65เศษ1ส่วน2กิโลกรัม นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะคะเชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตรตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตรและตัดไปใช้ครั้งที่2อีก1เศษ1ส่วน2เมตรเหลือเชือกยาวเท่าไหร่นะคะจากรูปครูตาลยกตัวอย่างเชือกมาให้ดูเชือกเส้นนี้ยาว8เศษ3ส่วน4เมตรนะคะเชือกเส้นนี้ยาว8เศษ3ส่วน4เมตรทีนี้เขาตัดไปใช้ครั้งแรกคำว่าตัดออกไปนะคะก็คือลบออกไปแล้วก็ตัดไปใช้ครั้งที่2อีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ลบออกไปอีก1ส่วน1เศษ1ส่วน2เมตรจะเหลือเชือกยาวเท่าไหร่วิธีทำง่ายๆนักเรียนก็เอาส่วนที่เขาตัดออกไปอะค่ะไปบวกกันก่อนก็คือเอา2เศษ1ส่วน8บวกด้วย1เศษ1ส่วน2นะคะเสร็จแล้วเอา8เศษ3ส่วน4มาลบนะคะ จะได้8เศษ3ส่วน4นะคะ ลบอยู่กับ2เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน2ค่ะจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้น วิธีทำนะคะจะเหลือเชือกยาวเท่าไหร่ทำในวงเล็บก่อนทุกครั้งนะคะ ในวงเล็บเนี่ยจะเห็นว่าเป็นจำนวนคละเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน เขียน8เศษ3ส่วน4ไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ทำในวงเล็บก่อนเปลี่ยนเป็นเศษเกินเอา8คูณ2บวกอีก1 8คูณ2เป็น16 16บวก1เป็น17ส่วนด้วย8เสร็จแล้วบวกอยู่กับ2คูณ1บวก1นะคะ2คูณ1เป็น2บวกอีก1เป็น3จะได้3ส่วน2เมตร ต่อไปค่ะ8เศษ3ส่วน4ไว้ที่เดิมก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ต้องทำอะไรเนาะ เราจะเห็นว่าในวงเล็บตัวส่วนยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นยังบวกกันเลยไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนักเรียนก็ต้องเอา2คูณ4 3ก็ต้องคูณ4ด้วยนะคะก็จะได้17ส่วน8บวกอยู่กับ3คูณ4ได้12 12ส่วน8นั่นเองค่ะ จากนั้นเราบวกกันแล้วบวกกันได้แล้วนะคะในวงเล็บ จะได้17บวก12เป็น29ส่วน8จากนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องเปลี่ยน จำนวนคละทางซ้ายมือนะคะให้เป็นเศษเกินก่อน เปลี่ยนเป็นเศษเกินด้วยการเอาล่างคูณกลางบวกด้วยบนนะคะเอา4คูณ8 4คูณ8เป็น32 32บวกด้วย3 32แล้ว33 34 35ก็จะได้35ส่วน4ลบอยู่กับ29ส่วนด้วย8แต่ยังลบกันเลยไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันทำ4ให้เท่ากับ8นะคะเอา2มาคูณทั้งล่างทั้งบนนั่นเองนะคะ35คูณ2ได้70 4คูณ2เป็น8 70ลบ29ส่วน8 70ลบ29ส่วน8เหลือเท่าไหร่คะเอา70ลบ29เขียนตัวส่วนรอไว้ค่ะส่วน8 70ลบ29เหลือเท่าไหร่คะ41นั่นเองก็จะได้เป็น41ส่วน8แต่ยังตอบเลยไม่ได้นะคะจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก่อน ก็จะได้ว่า8อะไรได้41 8 5 40เหลือเศษ1ส่วนด้วย8นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนตอบได้เลยตอบตอบตอบเหลือเชือกยาว5เศษ1ส่วน8เมตรนั่นเองนะคะครูตาลืมเติมคำว่าเมตรนักเรียนต้องเติมคำว่าเมตรตลอดนะคะถ้าลืมเติมกลับมาใส่ทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ต่อไปจะเป็นช่วงตอบคำถามนะคะ จากโจทย์ประวิทย์และพิษณุเนี่ยเขาออกวิ่งพร้อมกันนะคะรอบสนามกีฬาแห่งหนึ่งประวิทย์ใช้เวลา13ส่วน20ชั่วโมงพิษณุใช้เวลา3ส่วน5ชั่วโมงใครใช้เวลาวิ่งนานกว่ากันและนานกว่ากันอยู่กี่ชั่วโมงฟังตรงนี้ดีๆนะคะคำว่าใครใช้เวลาวิ่งนานกว่ากันเป็นเปรียบเทียบกันการจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ตัวส่วนต้องเท่ากันถูกไหมคะนักเรียนก็จะต้องไปดูว่าประวิทย์และพิษณุเนี่ยเมื่อทำส่วนให้เท่ากันแล้วนะคะระหว่างประวิทย์กับพิษณุเนี่ยใคร มีจำนวนมากนั่นก็แปลว่าใช้เวลา มากมากนะคะมากที่สุดก็คือมากกว่าของเพื่อน ทีนี้แล้วเขามากกว่าก็คือว่านานกว่ากันอยู่กี่ชั่วโมงก็คือว่ามากกว่ากันกี่ชั่วโมงนักเรียนก็เอา ช่วงเวลาที่นักเรียนทำส่วนเท่ากันแล้วนะคะมาลบกันมันก็จะเป็นคำตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูตันให้ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ